สื่อการเรียนการสอนและระบบการเรียนการสอนออนไลน์ ระบบการเรียนการสอนออนไลน์ KMUTNB e-Learning ระบบการจัดการเรียนรู้ แอล เอ็ม เอส เป็นระบบเพื่อบริการการจัดการผู้ใช้งาน จัดการหลักสูตร จัดการบทเรียน และการประเมินคะแนน โดยระบบนี้พัฒนามาจากระบบ Moodle Moodle เป็นระบบที่สามารถนำมาพัฒนาได้แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย และมีความสามารถในการจัดการบทเรียนได้เป็นอย่างดี ความสามารถของระบบจัดการการเรียนรู้ แอล เอ็ม เอส การจัดการผู้ใช้งานได้แก่ผู้เรียนในด้านการเข้าใช้งานต่างๆ และการเก็บคะแนนแบบทดสอบเพื่อประเมินผู้เรียน ผู้สอนในด้านการจัดทำหลักสูตรกิจกรรม และเนื้อหาบทเรียนในลักษณะออนไลน์ รวมถึงการตอบปัญหาต่างๆ ของผู้เรียน และผู้สอนในด้านการบริหารการจัดการต่างๆ ของระบบ เช่นการปรับแต่งบทเรียนในระบบ และการตั้งค่าการใช้งานต่างๆ เช่นการเปลี่ยนรูปแบบของการแสดงผลลัพธ์เนื้อหาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของผู้เรียน การติดต่อสื่อสารสามารถที่จะสร้างกระทู้ถามตอบหรือเว็บบอร์ดเพื่อพูดคุยสอบถามกันได้ และมีระบบแชทใช้ในการสอบถามปัญหาต่างๆ แบบอัตโนมัติได้ หรือระบบส่งข้อความที่ใช้เพื่อสอบถามปัญหากับผู้ดูแลระบบโดยตรง การจัดการหลักสูตรและบทเรียนสามารถที่จะเพิ่ม ลบ และแก้ไขกิจกรรมสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ได้ การจัดการแบบทดสอบและประเมินผลสามารถที่จะเพิ่ม ลบ แก้ไข และลบแบบทดสอบในรูปแบบปรนัย รวมไปถึงการให้คะแนนผู้เรียนได้ ระบบการเรียนการสอนออนไลน์ KMUTNB e-Learning หน้าตัวอย่างระบบ แอล เอ็ม เอส ของสำนักพัฒนาเทคนิคศึกษา เป็นการใช้ระบบ Moodle Moodle เป็นระบบในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ซึ่งเป็นระบบที่สามารถจัดการบริหารผู้ใช้งาน หลักสูตร บทเรียน ระบบการให้คะแนน รวมถึงระบบการติดต่อสื่อสาร ตัวอย่างสื่อวีดิทัศน์ที่บันทึกพร้อมกับสื่อ PowerPoint เนื้อหาบทเรียนหรือ Courseware เป็นสื่อวีดิทัศน์แบ่งเป็นตอนๆ ที่มีความยาวไม่ควรเกิน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อตอน โดยมีการบันทึกอาจารย์ขณะใช้ PowerPoint หรือโปรแกรมอื่นๆ ในการสอน โดยทางสำนักพัฒนาเทคนิคศึกษาก็ได้มีห้องบันทึกเพื่อให้บริการอาจารย์ในมหาวิทยาลัยอีกด้วย ตัวอย่างการบันทึกวีดิทัศน์ การบันทึกวีดิทัศน์ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เตรียมการเนื้อหาที่เป็น PowerPoint สอง อาจารย์ทำการสอนโดยใช้สื่อ PowerPoint สาม ทำการบันทึกวีดิทัศน์ขณะสอน หมายเหตุ ถ้ามีการพูดผิด หรือมีข้อผิดพลาดให้พูดว่า ขอโทษครับ ค่ะ และสอนต่อได้ทันที ตัวอย่างสื่อวีดิทัศน์ที่มีการบันทึกและตัดต่อเสร็จเรียบร้อย วีดิทัศน์จะมีผู้บรรยายเนื้อหาบทเรียนพร้อมกับสื่อสไลด์อิเล็กทรอนิกส์ และสามารถนำสื่อวีดิทัศน์ไปประกอบการสอน หรือนำขึ้นระบบ e-learning ต่อไป ขั้นตอนการนำบทเรียนขึ้นระบบ KMUTNB e-Learning หนึ่ง จัดเตรียมเนื้อหาจากอาจารย์ผู้สอน สอง นำเนื้อหาขึ้นระบบ KMUTNB e-Learning สาม ตรวจการใช้งานบทเรียนที่นำขึ้นระบบ สี่ การเปิดบทเรียน หนึ่ง จัดเตรียมเนื้อหาจากอาจารย์ผู้สอน หนึ่ง ทำบันทึกเพื่อขอใช้บริการเปิดบทเรียน สอง กรอกข้อมูลคำขอเปิดบทเรียนจากหน้าเว็บไซต์ สาม จัดเตรียมเนื้อหาสำหรับนำขึ้นระบบเช่น ไฟล์วิดีโอ ไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ Microsoft Word สี่ จัดเตรียมแบบทดสอบสำหรับนำขึ้นระบบ เช่น ปรนัยถูกผิด หรือจับคู่ สอง นำเนื้อหาขึ้นระบบ KMUTNB e-Learning หนึ่ง ทำการเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ MOOC สอง ทำการเพิ่มเนื้อหาบทเรียนลงไปในระบบ สาม ทำการเพิ่มแบบทดสอบลงไปในระบบ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage และเว็บไซต์ MOOC สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย สาม ตรวจการใช้งานบทเรียนที่นำขึ้นระบบ หนึ่ง อาจารย์ทำการทดสอบการใช้งานบทเรียนออนไลน์ เช่น การลงทะเบียนเรียน การเปิดบทเรียน และการทำแบบทดสอบ สอง ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงบทเรียนที่พบข้อผิดพลาด โดยสามารถปรึกษาขอคำแนะนำได้ทาง Facebook Fanpage สี่ การเปิดบทเรียน หนึ่ง เปิดระบบการลงทะเบียนเข้าบทเรียนของผู้เรียน โดยสามารถเปิดให้ผู้เรียนลงทะเบียนเข้าในวิชาด้วยตัวเอง หรือจะเป็นการเพิ่มผู้เรียนจากอาจารย์ผู้สอนเอง รวมถึงการตั้งรหัสผ่านสำหรับการลงทะเบียน เพื่อป้องกันให้ผู้เรียนเข้าเรียนเฉพาะคลาสเรียนนั้นๆ สอง เปิดบทเรียน โดยผู้เรียนสามารถเรียนได้ตามอิสระ หรือต้องเรียนตามลำดับขั้นตอนที่ผู้สอนวางรูปแบบไว้ รวมไปถึงการเก็บคะแนนต่างๆของผู้เรียนและการ Export คะแนน